อืม
โอ้โหมันพลิกเลยนะเนี่ยอ่ะอาจารย์วันชัยมาแล้วครับ
อืม
อืม
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ อาจารย์ผมได้ยินแว่วๆอะว่าแบบจะกลับไปที่อาจารย์เคยพูดเหมือนกันนะคือทำนองว่าอาจจะในช่วงเปลี่ยนถ่ายนี้ก็เอาละเลือกตั้งเขตใหญ่สามเบอร์ แล้วก็สวสรรหาอะไรประมาณนั้น
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง
จริงเหรอ
นะเดี๋ยวใกล้ๆจะบอก
อืม
นะ
อ๋อแล้วจะไปทำประชามติกันทำไมอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
แล้วจะทำประชามติกันทำไมอ่ะ
ก็ประชามติให้ยืนยันไงว่าเอาตามนี้หรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เพราะในระหว่างเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็อย่าลืมว่า คนที่เป็นนักการเมืองก็อยากได้ประชาธิปไตยแบบเต็มๆให้นักการเมือง
อืม
แต่คนที่สร้างความมั่นคงหรือคนที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็อยากแก้ปัญหาให้เบ็ดเสร็จสะเด็ดน้ำที่เรามักจะพูดกันว่าแกปัสสาวะไม่สุด
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องกระดากไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปเหนียม
อืม
บอกตรงไปตรงมาเลย
อืม
อืม
ว่าช่วยกันประคับประคองนะ
อืม
อืม
มาจากการเลือกตั้งเป็นตัวแทนแต่ละจังหวัดจังหวัดมาช่วยกันปฏิรูปประเทศกันสัก2 ปี 4 ปีได้ไหม
อืม
และนอกนั้นก็มีบางส่วนของความมั่นคงร่วมกันประคับประคองไปก่อน พอบ้านเมืองมันเข้าที่เข้าทางลองกันนงเหน่งนงแกะแล้วก็ค่อย
อืม
ใช่ไหม
อื
อ่า
ไม่ใช่
ม
ปล่อยไปพรวดแล้วทุกอย่างทะลักกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยผมว่ามันไร้เหตุไร้ผล
อืม
อืม
แล้วก็ที่
แต่นี้มันจะออกในรูปไหนอาจารย์ก็คือ ร่างตัวอาจารย์มีชัยก็เหมือนว่าโอเคลงประชามติกัน
คือร่างทุกอย่างนะโอเคแต่ผมว่าบทเฉพาะกาลเนี่ยต้องวางให้ดี
อ๋อ
นะคือเนื้อหาในบทของหลักเนี่ยต้องทุกอย่างเป็นประชาธิปไตยเต็มที่เต็มทาง
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ผมเชื่อว่าน่าจะปรับให้เป็นที่พอใจของทุกฝ่ายละ
อ่า
แต่ผมว่าในบทเฉพาะกาลเนี่ยจะต้องมีมาตรการในการที่จะร่วมกันประคับประคองให้บ้านเมืองมันเดินไปสักระยะ
ช่วงระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะ
อืมอืม
หนึ่ง
อืมซึ่ง
อืม
เอาเด็กให้พอมันเดินแข็งแรงแล้วก็พัวไปเลยนะแล้วก็ไปใช้เต็มใบกัน
มันก็ต้องอยู่ใน แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในตัวร่างของอาจารย์มีชัยในบทในหมวดบทเฉพาะกาลใช่ไหม
อืม
แน่นอนผมเชื่อว่าในบทเฉพาะกาลเนี่ยเรื่องระหว่างถ่ายโอนอำนาจในระยะเบื้องต้น
อ๋อ อ
คือประชาธิปไตืยคงต้องเขียนดีอ่ะ
ม อืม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 
ทุกอย่างตัวบทกฎหมายในบทหลักเนี่ย
ครับ
โอเค
อืม
แต่ในบทเฉพาะกาลในระยะ4 ปีแรกหรือ2 ปีกำลังต้องเถียงกันให้ดีว่า
อืมอืมอืม
อืม
เอากันแค่ไหน
อืม
นะ
อืมอืมอืม
อืมแต่นี่เขาจะยอมเหรออีกฝั่งอ่ะ
ไม่ยอมก็ช่างเพราะทุกวันเวลาปฏิวัติก็ไม่มีใครยอม
<laughs>
ไม่ ไม่ผม
นะ
ไม่มันก็ไม่ผ่านประชามติเดี๋ยวอาจารย์ก็ถ้าเกิดอีกฝั่งเขาเยอะอะ
ก็ประชามติก็ต้องดูคุณไปเดาได้ยังไงว่าประชาคนส่วนใหญ่ชอบนายก
อ๋อเออเออ
ประยุทธ์หรือเปล่าล่ะ
อืมอืมอืม
เออเออ
ถ้าคนส่วนใหญ่บอกเฮ้ยเกลียดนายกประยุทธ์มันเดี๋ยวเขาก็ไล่ไม่ต้องรอประชามติเดี๋ยวเขาก็ไล่
อืม
แต่คนส่วนใหญ่บอกเฮ้ยชอบ
เออ เออ
ผมว่าเขาก็อาจจะเอาอะนะ
อ๋
อ่า
แล้วคุณคิดเลยว่าคนส่วนใหญ่ชอบประชาธิปัตย์
อ เออเออเออ
แล้วคุณคิดเลยว่าคนส่วนใหญ่ชอบเพื่อไทย
เออ
อืม
เอาบางคนอาจจะชอบ ก็จะชาติไทยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เพราะนั้นก็แล้วแต่ตัวท่านพลเอกประยุทธ์อ่ะถ้าพลเอกประยุทธ์คนชอบผมคิดว่าก็ผ่าน
อืมอืมอืม อ๋ออืมอืมอืม
นะอย่าไปคิดเลยว่าไอ้ไม่ผ่านนักการเมืองก็มีไม่กี่คนหรอก
คนชอบคือ อืม อืม
อยู่นั่นน่ะ
คนชอบคือคนไว้ใจอะนะอาจารย์วันชัยหมายถึงว่ายังไว้ใจอยู่อ่ะอ่าอ่าเอ๊ะ
ผมว่าตรงนั้น วันนี้ผมอยากจะให้ข้อสังเกตอันหนึ่งเมื่อวานผมดูการแห่แหนแตนแต้ของการไปที่
คุณยิ่งลักษณ์
คุณยิ่งลักษณ์ที่ไปศาล
อืมครับ
ผมทำให้ผมคิดอะไรคุณว่าทำให้ผมนั่งมองดูว่าโอ้โหอำนาจรัฐนี่มันน่ากลัวเว้ยเฮ้ย
อืม อืม
คือผมกำลังมองว่าแม้แต่ตุลาการหรือนิติบัญญัติก็ตาม
ครับ
ถ้าตราบใดใครเป็นรัฐาธิปัตย์และมีอำนาจรัฐครอบได้นะ
อืม
ผมว่ามันเป๋ไปหมด
อืม
เมื่อวานนี้ศาลได้มีคำสั่งในระหว่างพิจารณาคดี
อืม
บอกให้ระมัดระวังการสัมภาษณ์ทุกฝ่าย
อืม
ฮะครับ
ถ้าสัมภาษณ์แล้วอาจจะทำให้เกิดการพิจารณาคดีหรือเป็นการชี้นำ
อืม
อืม
ท่านอาจจะต้องพิจารณาว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาล
อ่าคือตรงนี้มันเป็น
อืม
และ
ประเด็นสำคัญมากอาจารย์วันชัยในแง่ของกฎหมายอาจารย์เป็นนักกฎหมายด้วยต้องถามอาจารย์เลยว่าคือท่านถึงกับพูดว่าคืออาจจะมีการกระทบเรื่องประกันตัวเลยเหรอฮะ
ก็ถ้าศาลท่านมองแล้วว่าการชี้นำเพราะปกติคดีอยู่ในโรงในศาลแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้การสืบพยานฝ่ายนั้นไม่ดีฝ่ายนี้ตรงนั้นไอ้นั่นไอ้นี่อะไรที่พูดทำให้สังคมเข้าใจ คลาดเคลื่อน
อืม
อืม
เขาจะห้ามนะ
อืมอืม
อืม
แล้วก็คือพูดง่ายๆโดยหลักแล้วเนี่ยการพูดใดเช่นดิฉันเนี่ยเป็นคนถูกกันแกล้งนะฮะทุกอย่างพยานหลักฐานที่นำมาเสนอก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมยื่นขอความเป็นธรรมให้เสนอพิจารณาพยานไปแล้ว3
อืมอืม
ครั้ง 4 ครั้ง
อืม
ศาล
อืม
อืมอืม
ก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ลักษณะอย่างนี้อาจจะถือว่าเป็นการชี้นำและทำให้คนนั้นเข้าใจคลาดเคลื่อนไป
อ่าอาจารย์ทีนี้อันนี้ถามขั้นตอนนิดนึงแล้วตอน
อืม
พิจารณาคดีเนี่ยประชาชนเข้าไปนั่งฟังข้างในได้ไหม
พอได้อยู่แล้ว
เอออย่างคราวนี้เนี่ยนะ
แต่มันมีจำกัด
ที่มันจำกัดอืม
นะ ที่มันมีได้ไม่เกินสัก50 หรือ 100ที่
อ่าครับ
แต่ถ้าสมัยอำนาจรัฐเต็มเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าศาลฎีกาเนี่ยที่อยู่สนามหลวงเนี่ย
อืม
คนเต็มพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 5,000 10,000
อืม
แล้วศาลจะอยู่อย่างไรตำรวจข้าราชการทหารจะมาประลึบตึบตับเข้มแข็งกันเหมือนทุกวันนี้หรือไม่
อืม อืมอื
อืม
สิ่งที่ผมกำลังบอกท่านทั้งหลายก็คือว่าโอเคการพิจารณาคดีในยุคนี้เนี่ย
ครับ
มันทำให้ศาลเนี่ยรู้สึกไม่กังวลใจ
อ่า
อื ม
แล้วรู้สึกว่าสบายใจในการที่จะพิจารณาคดีได้อย่างไม่ต้องวิตกกังวล
อืม
อืม
เป็นอดีตเผลอๆศาลอาจจะต้องหายตัวลึกลับไปเหมือนกับศาลรัฐธรรมนูญในอดีตเว้ยกูจะไปตัดสินหรือจะไปพิจารณาคดีที่ไหนแล้วจะรีบอ่านอย่างไรวะ
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งก็เกิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่ไม่เกิดขึ้นเกิดขึ้นมาแล้ว
เห็นไหม ผมถึงบอกว่าเวลาเขามีอำนาจรัฐเนี่ย
ครับ
แม้แต่ในกระบวนการพิจารณาคดีเนี่ยก็ทำให้เกิดหวาดหวั่นและวิตกกังวลได้
อ่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเผลอๆเนี่ย50-50เนี่ย
า
ผมว่าศาลเขาเป๋เหมือนกันนะ
ฮะครับ
อืม
เพราะอะไรมันใช้วิธีสมมุติว่าขนคนมาเนี่ยสมมติว่าตอนเขามีอำนาจรัฐเนี่ย
ครับ
ขนคนมาเต็มท้องสนามหลวงประมาณ 30,000 50,000
อืม
คุณว่าอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้
อืม
ผมห้ามไม่ได้หรอกครับ
อาจารย์ อืมอืม
มันเป็นเรื่องของประชาชน
ใช่ใช่
ตำรวจเป็นไงแบะแบะไหม
แบะ
อืม
ก็อยู่ในใต้อุ้งมือของรัฐบาล
อืม
ทหารจะกล้ามายุ่งเกี่ยวอ้าวนี่เป็นเรื่องของทหารเป็นเรื่องของตำรวจเขาทหารไม่เกี่ยว
อืม ใช่อืม
และเป็นไงศาลจะเอาตัวรอดไหมเนี่ย
อืม
อืม
พวกนั้นก็เข้าศาลมาอ้าวเวลาศาลอ่านว่าขอให้ทุกคนระมัดระวัง การที่จะให้สัมภาษณ์อาจจะโดนละเมิดอำนาจศาลและถอนประกันคุณว่าคนข้างนอกมันจะยังไง
อืมก็ไม่สนใจ
อืม
เอาแล้วไปจับมันขังคุกได้ทุกคนไหมล่ะ
อืม
โอ
เห็น้ไหมนี่ผมลองเล่าบรรยากาศให้ฟัง
ใช่อาจารย์ย้อนภาพกลับไปมันมีอยู่จริงๆบรรยากาศแบบนี้เออ
แล้วคุณคิดดูก็คนอยู่ประมาณ 30,000 50,000 น่ะ
เออ
เด็กๆเลยขนาดเมื่อวานนี้ยังแห่แหนแตนแต้กันมาเอาจัดตั้งอะไรต่ออะไรกุหลาบกุแหลบอะไรกันมานะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็อาจจะสัมภาษณ์แบบงงๆอยู่ดั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
นี่ผมกำลังวาดภาพเพราะนั้นเวลาในกระบวนการยุติธรรมเวลาใครมีอำนาจรัฐ
อืม ครับ
อืม
และไอ้คนนั้นไม่ตรงไปตรงมาไม่สนับสนุนการพิจารณาคดีแบบตรงไปตรงมา
อืม
เออ
บ้านเมืองก็มีปัญหา
ครับ
อืม
ศาลก็มีปัญหา
อืม
อืม
มีปัญหาก็คือไม่มีใครดูแลรักษาความปลอดภัยให้แก่ท่าน
เออครับ
ถ้าท่านอยากตัดสินก็ตัดสินไปท่านโดนระเบิดก็โดนไปสิ
อืม
อืม
แล้วทำยังไงอ่ะแล้วคนมันมาเต็มเนี่ยถามว่าไอ้รปภ.ที่ศาลจะไปทำอะไร
อืม
อืม ก็
ตอนนี้
ฮะ
โบกรถโบกรถ
รปภ. ที่ศาลนี่เก่งคึกคักเข้มปุ๊บ
อืม
มันคึกได้สิเขามีคนช่วยกำกับดูแลให้
อืม
อืม
ถ้าเกิดมีคนมา
อืม
50,000 รปภ.ผมว่ามันไปเยี่ยวไปแล้วป่านนี้
โอ้อาจารย์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะไม่ใช่ว่าเราสมมติติ้งต่าง
นี่ผมลองวาดภาพ
ไม่ติ้งต่างนี่มีเกิดขึ้นมาแล้วอืม
เพราะนั้น อำนาจรัฐเนี่ยน่ากลัวแล้วก็สามารถกดดันกระบวนการยุติธรรมแล้วก็สามารถที่จะพูดจาปราศัยอะไร ชนิดที่ว่าทำให้เกิดการชี้นำและสับสนได้
อืมอืมครับ
นี่เอาลองวาดภาพให้ดูนะ
ครับ
อาจารย์อย่างนี้อีกนิดหนึ่งผมขอถามอีกนิดหนึ่งถ้ามันเกิดเหตุการณ์ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วและเวลามันผ่านไปไอ้ตรงนั้นมันหายคลายไปแล้วคนที่มาพูดจาอะไรแบบนี้เนี่ยสุดท้ายเองก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองพูดไม่ใช่เหรออาจารย์ผมยกตัวอย่างนะวันก่อนเองคุณอาจารย์ประสงค์สุขสิริเนี่ยก็ถูกศาลตัดสินว่าคือมีความผิดในแง่ละเมิดศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นนะแล้วก็ถูกตัดสินจำคุก1 ปีแบบรอลงอาญาแต่ว่าคดีเนี้ยก็ผิดก็พ้นไปคดีอื่นๆอย่างอื่นพ้นไปหมดมีแต่เรื่องนี้ติดเอาไว้ ดังนั้นใครพูดอะไรยังไงแม้แต่คุณประสงค์เองซึ่งค่อนข้างจะระวังอยู่แล้วเนี่ยก็ยังต้องรับในส่วนที่ตัวเองทำไปแล้วเหมือนกัน
เอาละคุณประสงค์พอดีไม่มีอำนาจรัฐวันหนึ่งคุณลองมีอำนาจรัฐสิ
เออ เออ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 
<laughs> ผมเนี่ยผมอยากให้พี่น้องประชาชนสังเกตดู
อืม
ศาลจะมีอิสระหรือตรงไปคือศาลเนี่ยเขาจะต้องมีอิสระ
ครับ
แต่เวลาคุณกดดันเขาลูกเมียเขาบ้านช่องห้องหอเขามากคน7 8 9 คนเขาเล่นไปกดดันกันทุกที่ทุกแห่ง
ก็หวั่นไหวนะ
อืม
ตาย
อืม
เพนหมดเนี่ย
อืม
อืม
มันเล่นกันอย่างนี้ในอดีต
อืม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 
นะ แล้วก็ใช้กระบวนการอำนาจรัฐทีวีวิทยุโทรทัศน์สื่อ ทุกแขนงเล่นเข้าไป ไปไปมามาไอ้คนถูกมันคนฟังมากๆขนาดมันไม่ได้ฆ่ามันยังจะพูดได้ฆ่าอย่างเงี้ย
อ่า
นะ <laughs> เอานี่ก็ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพเท่านั้นแหละว่า
อ่าครับครับ
ผมถึงบอกว่าสบายใจในยุคนี้ที่ทำให้ศาลท่านมีอิสระแบบตรงไปตรงมา
อืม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  แม้อาจารย์ทำให้ภาพวันนี้ชัดเจนขึ้นมากครับขอบคุณครับต่อครับอาจารย์
ครับ เอาทีนี้อันหนึ่งเนี่ยผมกำลังจะพูดว่ารัฐธรรมนูญที่กำลังถกแถลงกันทั้งหมด
อืม
เรียนตรงๆว่า ไม่มีตรงไหนหรอกที่ไม่ดี และทั้งอาจารย์มีชัยหรือคนที่ทำทั้งหมดเนี่ย เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อบ้านนี้เมืองนี้
อืม
ที่หวังว่าจะทำรัฐธรรมนูญแบบห่วยๆหรือรัฐธรรมนูญเฮงซวยอะไรเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ทำหรอก
อืม อืม
อืม
เขาต้องหวังทำรัฐธรรมนูญดี
อืม
แล้วอ่านดูแล้วเถอะเพียงแต่บางคนอาจจะเถียงตรงนั้นตรงนี้มาตรา7ไปอยู่ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ว่ากันไปแต่คนเขียนเนี่ยพยายามจะเขาเรียกว่า
มัน
innovation
อืม
อืม
มีนวัตกรรมใหม่ๆ
นวัตกรรม ครับ
เฮ้ยไอ้ตรงนี้มันน่าจะมาอยู่ตรงนี้วะไอ้นู่นมันน่าจะอย่างนี้ผมคิดว่าไอ้ที่มาคิดแบบถอยหลังแบบว่าเลอะเทอะเนี่ยไม่มีหรอก
อืม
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 ไอ้ว่าสิทธิเสรีภาพอะไรหายไปก็แต่วิธีคิดของคนใหม่เนี่ยเขาบอกมันน่าจะอยู่ตรงนี้ได้ไหมเขียนแบบ ทุกอย่างมันเป็นสิทธิแล้ว
อืม
อืม
ที่รัฐไม่ห้ามเนี่ยทำให้เธออะไรไม่ผิดกฎหมายเนี่ยทำเถอะ
อืม
อืม
คือไอ้นี่แบบกว้างอ่ะแต่คนบอกเฮ้ยไม่เขียนไม่ชัดเดี๋ยวจะมีปัญหาอันนั้นก็เป็นเรื่องถกแถลงกันได้
ครับ
อืม
อ่า
แต่โดยหลักแล้ว ผมเชื่อเหลือเกินรวมทั้งที่เขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจมากเป็นอำนาจปี5ปี6อะไรก็ตามเถอะ
ฮะ
ผมว่าแม้แต่ท่านเอามาเขียนเนี่ยฟังทั้งคำอธิบายแล้วผมลองอ่านแล้วอ่านอีกเนี่ยและเปรียบเทียบกับของเก่า มีเจตนาดี
อืม
อะไรไม่ชัดเอาให้ชัดซะ
อืม
อะไรไม่มีใครตัดสินเอาองค์กรนี้มาตัดสินซะ
อืมอืม
อืม
เพราะนั้นคนดีและคนจะมาเล่นการเมืองเนี่ยไม่มีใครที่จะต้องมาเดือดร้อนเกี่ยวกับของดีและรัฐธรรมนูญดีๆทั้งสิ้น
อืม
อืม
นอกจากประเภทขี้เลื้อน นะ ประเภทห่วยแตกที่ผมพูดกับคุณเท่านั้นนะที่จะเดือดร้อนกับรัฐธรรมนูญฉบับเหล่านี้
อืม อืม
อืมอืม
นะ อ้าว ทีนี้ผมกำลังมามองว่าที่กำลังพูดกับคุณว่า innovation change
อืม
อืมแหมอืม
แล้วก็
เนปจูน
freedom แล้วก็
อืม
idealist เนี่ย
อืม
ผมกำลังมานั่งมองว่าถ้า คนที่เล่นการเมืองอยู่เดิมๆใช้วิธีการแบบเดิมๆเนี่ย ต้องยอมรับว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยน ถึงเวลาสังคมมันใครจะคิดว่าคุณได้รับเลือกตั้งแบบถล่มทลายมีเสียงมากเนี่ย ใครจะมาเปลี่ยนคุณได้
อืม
ถ้าถึงเวลาเนี่ยก็ประชาชนมันลุกขึ้นแล้วถึงเวลาเนี่ยมันก็ทำให้ทหารต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนคุณ
อืม
สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงมฤตยูอย่างที่ว่าเนี่ยว่า
อืม
อืม
ถ้าคุณทักษิณและบรรดาพลพรรครวมทั้งนักการเมืองอื่นๆยังคิดแบบเดิมเล่นแบบเดิมสร้างอำนาจเพื่อตัวเองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองพรรคพวกบริษัทบริวารของตัวเองเมื่อไหร่ ผมว่าถ้าไม่เปลี่ยน มฤตยูล่อคุณ
อืม
แน่นอน แล้วคุณคิดดูที่ผมกำลังพูดถึงว่าตัวที่จะมาเล่นต่อไปของเขาที่เขาบอกว่าเขามีแก้ว3ประการ
อืม
อืม
พรรคผมว่ายิ่งนานวันพรรคก็ยิ่งแตก เพราะคนจะไปอยู่ต่อไปเฮ้ยกูจะอยู่กับมันดีวะ
อืมอืม
ไอ้ห่าอยู่แล้วเดี๋ยวก็โดนอีกวะ
อืมอืมอืม
อืม
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนี้ ทหารมันก็แข็งเว้ย
อืม
อืม
กูจะไปทางนู้นเต็มๆกูจะยืนอยู่ได้หรือไม่วะคือมันไม่ 100% เหมือนเก่าแล้ว
อืมอืมอืม
อืม
ผมถึงบอกว่าคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาคิดกันเยอะยิ่งบางคนผมไม่อยากเอ่ยชื่อที่เป็นแกนนำ ผมได้มีโอกาสสัมผัสนั่งคุยก็บอกเฮ้ย มันต้องระวังมากไว้แต่ในขณะเดียวแตะทั้งซ้ายแตะทั้งขวาเมื่อก่อนนี้แตะไปเต็มๆเลยบอกไปซ้ายกูไปซ้ายเต็มๆเลย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกว่าแตะทั้งสองเลย
อืมอืมอืม
อืม
เอาละแล้วมาดูถึงมวลชน
ไม่ทันแล้วอาจารย์
มาดูถึงกองกำลังแม่เวลามันน้อยมากคนหลายคนเขาบ่นก็คุณวาดก็ผมว่าเอ๊ะทำไมให้อาจารย์วันชัยเนี่ยพูดน้อยจัง
อาจารย์มวลชนไม่ทัน พรุ่งนี้จะได้เสพติดอาจารย์กลับมาใหม่ด่วนๆคนฟังแห่กันมาด่วนๆ
อืม
เนี่ยผมกำลังจะพูดถึงว่าภาคกลางจะเอาใครมาเล่นภาคเหนือจะเอาใครมาเล่นภาคอีสานจะเอาใครมาเล่น
แต่วันนี้พูด เอาต่อไหมจะต่อไหมอาจารย์หรือไม่ทันแล้ว หรือจะพรุ่งนี้
ตอนนี้ก็วันนี้ก็มีข่าวกลุ่ม16เขาไปรวมตัวกันเนี่ยอืม
นั่นนี่กำลังจะถามอยู่
นั่นแหละ
พรุ่งนี้ต่อไหมอาจารย์หรือจะต่อวันนี้
ผมก็ละ
พรุ่งนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้แล้วกัน
เฮ้ยวันนี้ไม่ทันนะวันนี้ผมมีงานที่จะไปบันทึกเทปเอ้า
นาน
ครับผม